อี พี ที่ สี่สิบสาม ครับ กับตอนที่มีชื่อว่าก่อนกลับสลับรักนะครับผม The Pro The Pro Three เหรอเป็นบอคู่ The Priority นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้นะครับผมบัตรเราก็ ถือว่าตอนนี้ หนึ่งหมื่นใบแล้วขอบพระคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ เอฟ ซี ผู้ชมทางบ้านที่ซื้อบัตรเข้ามานะครับผมบอกเลยว่า อี พี สี่สิบสี่ ของเราฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วจองนะครับพี่น้องอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ อี พี สี่สิบสี่ เฮาบอกเลยว่ามั่นกว่านี้สนุกกว่านี้แน่นอนแตกแนวนะครับผมบอกเลยว่าเรื่อง อี พี ต่อไปน่าจะโดนใจของใครหลายๆคนเพราะเราก็น่าจะอ่านใจแฟนคลับออกว่าอยากดูเรื่องราวไหนนะครับค่อนข้างคุยกับครูบิกกี้แล้วว่าเออเขาเอาเรื่องนี้บอ อี พี สี่สิบสี่ เขาเอาแบบนี้แบบนี้บอวิมาสั่นเป็นแต่คนเบิ่งดีแท้พะนะแต่ว่าก็ต้องรุ่นแล้วก็ต้องเสียงนิดนึงนะครับเป็นอย่างพี่น้องเพื่อความสนุกและอรรถรสนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี ศิลปินแดนเซอร์นะครับผมขอบคุณทีมงานทุกท่านวันนี้ที่สร้างสรรค์รังสรรค์งานขอบคุณทางมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นนะครับขอบคุณทีมงานทางนักดนตรีและก็ทีมงานเบื้องหลังทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี บ้านฮักน้องๆลูกๆนะครับผมทุกคนเลยวันนี้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผมวันนี้ในนามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่พูดอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ ค่ายเราก็ก่อตั้งมาได้เกือบหนึ่งปีอ่ะหนึ่งปีผ่านไปแล้วนะครับผมก็เราอยู่กันด้วยความรักความสามัคคีนะพี่น้องก็อยากให้มีปัญหากันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกวันนี้ฝากเลยว่า เราอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับอยู่ในพื้นที่บ้านต้อมไก่ของเราแบบน่ารักน่ารักไม่อยากให้ เอฟ ซี เรานะครับผมไปพาดพิงหรือระรานที่อื่นเราอยากอยู่กับเราเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องผู้ใดบอกฮักเฮาเฮาบอว่าเฮาอยู่กับคนที่เรารักเพราะวันนี้คนที่ซื้อบัตรมาก็คนที่รักเราไม่ใช่เหรอ นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคนไหนไม่รักเราเราก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องขอบคุณด้วยที่เขาให้การสนใจเราแต่วันนี้นะครับสิ่งที่เราต้องพูดคืออยากให้ เอฟ ซี โตเกียววันนี้ หนึ่งหมื่น ท่านที่ซื้อบัตรเข้ามาหรือวันนี้คลิปนี้ออกไปใน TikTok หรือออกไปในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมซึ่งเราทำค่ายมาเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับผมไม่ได้มาสร้างความทะเลาะเบาะแว้งซึ่งจุดประสงค์ของเราคืออยากให้ทุกคนอยู่อย่างสามัคคีเราจะไม่ไปดึงสิ่งต่างๆเข้ามาในกลุ่มเราหรือใน เอฟ ซี เราหรือในเพจเรานะครับเราจะพูดแต่เรื่องดีๆต่อไปนี้เราจะขอความร่วมมือว่า เราจะไม่ไปพาดพิงถึงใครและเราจะไม่เป็นคู่แข่งกับใครเราแข่งกับตัวเองเท่านั้นนะครับโตเกียวมิวสิกเราแข่งกับตัวเองเท่านั้นเราไม่มีคู่แข่งหรือเราไม่มีใครนะครับสุดท้ายแล้ววงการนี้มันแคบมากเราต้องอยู่ด้วยกันรักกันทุกคนไม่อยากให้มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายหรือทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆฝากด้วย เอฟ ซี เราที่ดูอยู่ตัวนี้คนน่ารักมีเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแต่คนที่ก็อาจบางคนก็อาจจะอินหรืออาจจะรักมากๆด้วยความรักมากๆแล้วมันก็จะมีความ มีเส้นบางๆระหว่างรักมากกับกับ กับอ่าเกินไปนะครับพี่น้องอยากให้มีความเหมาะสมคืออย่างมือนี่เห็นบ่นี่ไม่อยากให้กระทบไปถึงนะครับผม เอฟ ซี หรือว่าศิลปินเราอยู่ตรงนี้นะครับคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นผู้นำตรงนี้ถ้าวันนี้คำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล้มหรือโตเกียวล้มทุกคนที่นี่ก็ล้มหมดเพราะฉะนั้นแล้วเขาเป็น เอฟ ซี โตเกียวเขาโอบอุ้มโอบอ้อมอารีอยู่กันสามัคคีกันมีอย่างซอยกันตักเตือนกันไม่ใช่ไปใช้พลังงานลบที่อื่นนะครับผมเราจะลบลบกันที่เดียวที่นี่ซะเออคันที่ยุ้มยุ้มกันเองยังไปยุ้มใส่ผู้อื่นหรือจะไปยุ้มใส่มองกันมองนี่อันนี้บ่เห็นด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะผมฝากด้วยนะครับผมโตเกียวมิวสิคขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ดีครับผ่านไปแล้ว อี พี ที่สี่สิบสามนี่นะครับผมเป็นจังใดเนาะคอมเมนต์มาบอกได้เด้อจังใดกะขอบพระคุณนะครับผมด้อมกำลังใจก้องวายุนะครับผมที่อยู่นำกันมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนฮอด อี พี สี่สิบสาม อี พี หน้า อี พี สี่สิบสี่จังใดกะอยู่ดีมีแห้งสุขหูสุขคนนะครับผมพี่พี่แม่แม่จังใดก็อย่าลืม support ก้องวายุด้วยนะครับผมคิดฮอดคิดฮอดกันในเด้อคิดฮอดพี่พี่แม่แม่ทุกคนได้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณนะครับผมพี่สุเยอรมันนะครับผมเซอร์ไพรส์นะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็นี่เพิ่นว่าเพิ่นมักเพลงสหายสุราเมื่อวานนี่นะครับผมที่กลุ่มเปิดเมื่อวานนี่นะครับผมขอบพระคุณนะครับผมคนบ่เอ่ยหน้ามาสั่นแต่ว่าหากมีซื้ออยู่ด้วยนี่เด้อขอบพระคุณครับจังใดก็อย่าลืมซื้อ อี พี ที่สี่สิบสี่กันแล้วกันครับพี่น้องเจอกล้องมาอยู่แน่นอนสิมาในลูกใดสิมาในเป็นจังไดสิเว้าไทยหรือเว้าไรสิเว้าพม่าหรือเว้าอีสานหรือสิเว้าฟินลงฟินแลนด์คอมเมนต์มาบอกเด้อว่าอยากให้เล่นบทใดเดี๋ยวสิบอกพยายพิกี้เขียนให้นะครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี ที่ สี่สิบสาม ครับผมกับกลอนกับสลับรักครับผมเป็นจังไดแน่นอนมวนบอมากบอครับผมวันนี้เอ่อ อี พี นี้รับบทเป็นราชผู้นะครับผมก็รู้สึกว่าสนุกดีนะครับผมมามาก็น่าจะชอบกันในลุคแบบว่าแต่งองค์ทรงเครื่องแบบไทยนะครับผมรู้สึกว่าน่าจะชอบกันอยู่นะครับก็วันนี้ขอขอบคุณนะครับผมมาลัยกำลังใจนะครับผมจากบ้านฮักน้องเต้าหยีนะครับจากกำลังใจจากมามัมบ้านฮักของบ้านหลังเล็กๆของเรานะครับผมแต่อบอุ่นนะครับขอขอขอบคุณมากๆครับแล้วก็เห็นด้านหลังนี่ไหมโอ้ไปได้ไหม
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณมาลัยด้านหลังนะครับผมอยากบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ได้ดอกไม้เยอะสุดมาดูมาดูนี่นี่นะครับผมวันนี้กำลังใจช่อดอกไม้จากมัมพุ่มนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็กำลังใจนะครับผมรักให้ลูกเสมอจากมัมฝนนะครับขอบคุณครับผมหัวใจบักใหญ่เลยแล้วก็ กำลังใจให้เสมอจากแม่ฮักหยีสองนะครับ ขอบคุณมากครับผมจุ๊บๆเลยสีฟ้ามาแต่ไกล แล้วก็ขอบคุณกำลังใจนะครับผมจากมัมฝนมัมพี่โรสนะครับ ชอบบักใหญ่เลยก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่คอยสนับสนุน support ให้นะครับผมแล้วก็ อี พี ต่อไปฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเออฝาก support ตลอดไปแล้วก็รักน้อยแต่รักนานหรือรักมากๆ